สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะฮะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย โดยเฉพาะพระรุ่นขุดสะนะฮะ มีขุดสะเล็กขุดสะใหญ่ อันนี้เป็นขุนแผนรุ่นแรกของ น่าจะรุ่นแรกนะฮะ ของ หลวงปู่เผือกนะฮะ สร้างประมาณปีสองสี่เก้าหกนะฮะ ให้ดูลักษณะของพระนะ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ ถ้าใครเจอพระ รูปทรงแบบนี้แล้วก็ เป็นเนื้อสีขาวเนี่ยฮะ เนื้อพุนๆแบบนี้นะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะบางองค์ก็ แห้งสนิทแข็งนะ ก็จะสมบูรณ์มากนะอันนี้ก็เป็นพระ เป็นผงพุทธคุณของ หลวงปู่เผือกสร้างไว้นะพุทธคุณทางด้าน เจริญก้าวหน้าเมตตาเป็นยันที่ท่าน สะสม เขียนทั้งยันแล้วก็มีผงต่างๆผงวิเศษต่างๆมาผสม กดพิมพ์พระนะแล้วก็ปลุกเสก ให้ดูลักษณะความ ทรงของขุนแผนของหลวงปู่เผือกนะฮะจำทรงให้ดีนะฮะ จำลักษณะพิมพ์ของพระให้ดีนะฮะ ถ้าเจอนี้ก็ให้เข้าใจว่านี่คือเนื้อผงพุทธคุณ ก็จะมีเนื้อผงไม่แน่ใจว่าผงใบลานนะเท่าที่จำไม่ได้นะไอ้จำได้นะ แต่ว่าผงเนี้ยก็คือดูง่ายสุดนะฮะเป็นผงรุ่นแรก ก็ถ้ามีข้างหลัง ถ้ามีเป็นยันสาริกาก็จะมีความนิยมมากขึ้นนะฮะแต่แค่ แต่แค่ขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณนี่ก็สุดยอดแล้วฮะ ก็มานำเสนอให้ชมนะฮะก็ไม่มี ข้อแนะนำอะไรนะ ท่านใดที่พบเจอนะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเลยนะ พระขุนแผนของ หลวงปู่เผือก ท่าน มีเมตเอ่อมีพุทธคุณทางด้าน ครอบจักรวาลนะฮะเมตตาค้าขายแล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายนะฮะ สร้างมาดีท่านอธิษฐานจิตแล้วก็ปลุกเสกด้วย ไสยเวทวิทยาคมนะโดยเฉพาะผงพุทธคุณท่านก็ ขึ้นชื่อนะฮะ พระท่านก็โด่งดังมากมายมีหลายพิมพ์นะฮะ ท่านสร้างพระไว้เยอะแต่ว่าขุนแผนเป็น อันดับหนึ่งที่ เขานิยมเล่นหากันนะฮะโดยเฉพาะขุนแผนรุ่นแรกๆนะฮะ นี่เนื้อผงพุทธคุณเนี่ย ก็ถือว่า น่าสะสมนะฮะ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ